พี่บัว สวัสดีค่ะ พี่บัวบุษบง <laughs> พี่บัวดูแลตัวเองด้วยนะคะ <laughs> พี่บัวนี่ขยันมากๆเลย สุดยอดเลยค่ะ ขยันจริงๆ นี่นะคะ ลูกพลับ หั่นแบบไหนดี ขยันมากพี่บัว ไม่ยอมไปเที่ยว แล้วก็กลับมาทำงาน โอ้โห ไม่พักผ่อนเลย พักผ่อนบ้างนะคะ เดี๋ยวนะคะ เก๋ขอหั่นอันนี้แป๊บหนึ่ง ลูกพลับเนี่ยมันจะ อันเนี้ยของนอกเนาะ ของเกาหลี <laughs> มันจะหวานเนาะ มันจะอร่อย แป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณกัลยา คุณสมเกียรติ <laughs> คุณสมเกียรติวิ่งใช่ไหมเนี่ย วิ่งไปไหนมา มาแล้วก็ไป มาแล้วก็ไป วิ่งใช่ไหม เดี๋ยวเหนื่อยนะ เดี๋ยวเหนื่อยนะ พักผ่อนด้วย พักผ่อนด้วย วิ่งได้ วิ่งได้ พักผ่อนด้วยนะคะ ป้าบัวดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พี่บัว พี่บัวนี่ก็ รู้จักกันตั้งแต่เริ่มไลฟ์ ตั้งแต่เริ่มเปิดช่องเลย เอาเดี๋ยวเอาอีกลูกนึงนะคะ เดี๋ยวจะรีบปอก ขอบคุณหลายๆนะคะ Thank you so much Thank you so much I love you นะคะ เดี๋ยวเราก็ปอกเสร็จแล้วเรากินข้าวไปยาวๆเลยนะคะ จนลงไลฟ์นะคะ กี่โมงแล้วท่านหมื่นบ่ายสองใช่ไหมขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณพี่บัวคุณแม่ไก่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ไก่ยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ เก็บปอกอันนี้ <laughs> รีบปอกกัน ขอบคุณแม่ไก่ค่ะ แม่ไก่มากินข้าวกินผลไม้ด้วยกันนะคะ มาค่ะ Thank you so much Thank you so much I love you Good afternoon นะคะFC ที่อยู่รอบนอกนะคะ Thank you Thank you เราก็พูดไม่เป็นนะก็พูดได้แต่แค่นี้แหละ <laughs> พูดได้แค่นี้แหละ ใช่ไหมน้องดา นี่นะคะ ล้างหน่อยล้างน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือ ที่จริงถ้าไม่นั่นก็แช่ไว้สักพักหนึ่งเนาะแต่เรารีบไง เรารีบไงเรารีบไง เรารีบเราก็เอาเลย ลูกพลับอันนี้มันจะหวานแล้วก็นิ่มมากเลยอร่อย เอาตรงขั้วมันออกแต่ถ้าของไทยอ่ะ จิ๋วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันจะมีรสชาติ เขาเรียกอะไรนะมันกวาดอ่ะ มันเป็นยางเยอะ มันกวาด เขาปอกกันแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เราก็ มันก็กินได้เหมือนกันเนาะแต่ถ้าปอกให้มันสวยๆหั่นให้ชิ้นให้สวยๆก็โอเคอยู่นะ เอาเถอะ เอาเถอะ ปอกกินสักที กินสักทีเอาเถอะ เอาเถอะใช่ไหม ขอบคุณหลายๆนะคะ เสร็จละ เสร็จละ Thank you so much. Hello my friend. I love you. I love you. เดี๋ยวเอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อน ขอบคุณหลายๆ